ความคิดถึงกวักมือเรียกหานกบินลาที่บินจากบ้าน
หากินทิ้นไกลไปนานแล้วไม่กลับคืนคอน
พ่อแม่นกก็ห่วงหาตั้งตารอด้วยอาวรณ์
เหนื่อยล้าปีกอ่อน
นาลบไปนอนนุ่นตักแม่
เทศบาลตำบล Huaiyod ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอ Huaiyod หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลากพระอำเภอ Huaiyod ครั้งที่ 11 ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2555 ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบล Huaiyod ชมความสวยงามตระการตาของเรือพระ ร่วมกิจกรรมลากเรือพระ สมโภชเรือพระ ทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว พร้อมสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคแบบงานวัด ชมหนังกลางแปลง การแสดงบนเวที สนุกสนานกับรำวงโบราณ การจำหน่ายอาหารพื้นเมือง และอื่นๆอีกมากมาย 31 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้ ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบล Huaiyod
เดือน11ได้แข้งชักลา เฮโลเฮโลเอาชักชักชักเฮโลเฮโลอีสารพายามออกพรรษาเอาเชือกชักพระมาคลองใจ
อยู่ไกลไกลแค่ไหนอยู่ภาคใดของไทย มัดหัวใจมารวมกัน